สวัสดีจ้า มาลองเครื่องเพื่อที่จะส่งให้คุณลูกค้านะครับ ลองหลายครั้งนะครับ แต่ว่าส่งไปทางช่องทางไหนไม่ได้วันนี้ทางร้านก็เลยจะมาอัดลง YouTube แล้วก็เพื่อที่จะส่งลิงก์ให้กับคุณลูกค้านะครับ นี่ลองแล้วประมาณสักสิบรอบได้แล้วครับ อัดแล้วอัดอีกส่งแล้วก็ส่งไม่ได้นะฮะอ่ารอบนี้มาใหม่เนาะคุณลูกค้าจ๋าตัวนี้อ่าเป็นเครื่อง สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ นี่นะ แถมเป็นแกนพลาสติกให้นะครับ แกนพลาสติกเนี่ยคือมันจะดีอย่างก็คืออ่าเวลาที่เราพันนะครับมันจะพันง่ายครับ โอกาสตกก็ไม่แตกนะครับ หาซื้อก็ง่ายนะครับสำหรับแกนพลาสติกนี่ฮะปกติทั่วไปเนี่ยถ้าแกนไม่ร้อนเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวนะครับ พอร้อนปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ อันนี้คือทางร้านลองลองหลายรอบแล้วครับ ลองเพื่อที่จะอัดวิดีโอ แต่ว่าอัดแล้วเนี่ยก็ส่งให้กับคุณลูกค้าไม่ได้ เพราะว่าลิงก์มันยาวอ่าวิดีโอมันยาวจนเกินไปนะ อันนี้คือขาวทั้งหมดเลยนะครับ ขาวทั้งหมด อันนี้ก็คือว่ามันร้อนทั้งหมด สังเกตดูที่ยาง ยางตัวนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ขาวๆเนี่ยฮะ นี่นะ ปกติ ปกติถ้าเกิดว่า แกนไม่ร้อนจะเป็นสีชมพู อันนี้คือร้อนหมดแล้วนะครับ อันนี้คือร้อนหมดแล้ว อ่ะ มาดูวิธีการใช้งาน คุณลูกค้ากดปุ่มแดงตรงนี้เลยนะครับ หน้าจอมันจะยังไม่ขึ้นนะครับ ให้คุณลูกค้ากดปุ่มนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ ตัวนี้เป็นอุณหภูมิ ตัวนี้เป็นเวลา คุณลูกค้าจะได้กี่นาอ่า อุณหภูมิเท่าไหร่คือกดได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นหมวดที่ตั้งค่ามาจากโรงงานนะฮะ สีเหลืองนี่เป็นตัว อ่า สีเหลือง ผมแข็งแรง สีส้ม ผมอ่อนแอ แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปานกลางครับ ตัวนี้เป็นปุ่มตัดแสง เดี๋ยวจะตัดให้ดูนะครับ เวลาที่เราเปิดใช้งานเนาะ ตัวนี้เป็นตัวตั้งเวลา พ่อค้าจะตั้งเวลาไว้ ยี่สิบ นาทีนะครับ ในรอบแรกนะครับ พอเราตั้งอุณหภูมิตั้งเวลาได้คุณลูกค้ากดปุ่มนี้เลยนะครับ ปึ๊บ นี่ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ไฟติดทุกอันนะครับ ไฟติดทุกอันนะครับ นะตัวนี้ที่ว่าตัดแสงครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาแสงให้ตัดตรงนี้นะ มันก็จะดับนะครับ ดับหมดเลยนะครับ ถ้าจะเอาก็กดมาใหม่นะครับ ถ้าปิดก็กดซ้ำก็ปิดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพามาดูที่เป็นปุ่มนี้นะครับ สีแดงๆนะฮะ อันนี้คือมันทำงานปกตินะครับ ที่เป็นสีแดง แดงทั้งหมดนะครับ แดงทุกเส้นนะฮะ ถ้าไม่แดงเนี่ย แกนด้านล่างจะไม่ร้อนนะฮะ อ่า แต่ตัวเนี้ยฮะ คุณลูกค้าส่วนมากจะถามเยอะ มันจะเป็นแบบติดติดดับดับๆ คุณลูกค้าไม่ต้องตกใจนะครับ เราตั้งไว้ร้อยสี่สิบใช่ไหมฮะ พอถึงร้อยสี่สิบปุ๊บเนี่ย ปลั๊กตรงเนี้ย สวิตช์ตรงนี้มันก็จะตัด มันจะตัด แล้วก็อุณหภูมิพอเราตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบ ปุ๊บไฟถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ไฟก็จะตัด พอลดลงประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสามสิบแปด เนี่ย ไฟตรงนี้มันก็จะติดขึ้นมานะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวเนาะนะครับ ตัวนี้พ่อค้าลองหลายรอบแล้วครับ ลองแล้วลองอีก อัดวิดีโอแล้วอัดวิดีโออีก เพื่อจะส่งให้ทางไลน์ส่งให้นะทาง Shopee แต่ว่าส่งไม่ได้ครับ เครื่องตัวนี้ทำงานปกตินะคุณลูกค้าจ๋า พร้อมทำงานเลยนะครับ เครื่องร้อนปกติใช้งานได้ตามปกติครับ อันนี้พ่อค้าจะทิ้งไว้สัก ยี่สิบ นาทีนะครับ ให้เครื่องมันตัดเองแล้วก็จะได้แพ็คส่งให้กับคุณลูกค้าเลยนะครับ สวัสดีครับ